เริ่มต้นมาจากตอนกลับมาจากเมืองนอกใหม่ๆค่ะพอดีเรียนจบแล้วก็กลับมาแล้วเพื่อนเขาก็ รู้ว่าเรากำลังมองหาแบบบ้านหรือคอนโดอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยพาไปดูที่โครงการเนวาน่าแถวซอยนวลจันทร์เราก็ พอดูแล้วเราก็ชอบติดใจว่าลักษณะ L shape มันก็เลยเป็นแบบอยู่ในใจตลอดว่าชื่อโครงการนี้นะถ้าเกิดเราจะเลือกดูบ้านเดี๋ยวเราจะรอติดตามดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลองรอดูอีก 2-3 โครงการแต่ว่าก็ชอบโครงการนี้ที่สุดอะไร
จริงๆของพี่เคยได้ยินตอนที่ private Nirvana ที่ตรงเลียบทางด่วน แล้วก็แต่ไม่ได้เข้าไปดูแต่เห็นมีคนพูดถึงแต่ว่ารู้สึกว่าพอ ตอนนั้นซื้อไปแล้วก็เลยไม่ได้ไปดูแต่ว่าพอ ตั้งใจจะเลือกซื้อบ้านกันก็เลยพอบีเขาชอบ Nirvana ก็เลยเพิ่งได้เข้ามาดูพร้อมบีก็เหมือนกัน
ก็พาพี่เขามาดูแล้วตอนแรกจริงๆเราก็ไม่ได้แบบอยากอยู่ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วพอมาดู
นะ
คนนี้แบบว่าติดใจพอกลับไปบ้านแล้วก็นั่งอยู่ในรถอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากมาดูอีกทีนี้
เออ
ที่กลับมาอีกคือมาดูทั้งหมด3รอบเนาะ
ก็จริงๆซื้อตอนสองรอบก็ซื้อแล้ว
สอง รอบที่2ก็มาซื้อแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะติดใจนะไปดูที่ไหนเราก็จะแบบแบบไม่ได้ใช่อ่ะ มันเป็นเรื่องของ feeling เนาะเป็นความรู้สึกอะค่ะอันนี้ส่วนตัวคือแบบพอก้าวเข้าไปที่ไหนอะถึงแม้ว่าบ้านตัวอย่างมันก็แล้วแต่ว่าจะให้ความรู้สึกยังไงแต่ก็ถูกต้องแล้วว่าพอก้าวเข้าไปแล้วอะความรู้สึกมันต่างกันจริงๆถึงแม้เราอาจจะดูภายนอกเราอาจจะชอบ modern บางคนอาจจะชอบแบบว่า homey cozy family หน่อยอย่างเงี้ยแต่พอก้าวเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า ถ้าเราจะกลับถ้าเราจะเลือกซื้อบ้านเนี่ยเวลาเราเหนื่อยจากที่ทำงานหรืออะไรก็ตามกลับมาบ้านแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้สึกกลับบ้านจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นแค่ที่พักอาศัย นั่นแหละคือความแตกต่าง ที่เราว่าเนวาน่ามันให้ feeling นี้ได้จริงๆ
ดูไม่เยอะ
<laughs> จริงๆจริงๆเราดูค่อนข้างน้อย
ดูไม่เยอะ ใช่ดูไม่เยอะ
ไม่ใช่ว่าแบบ ไปตะเวนดูคือเราค่อนข้างเลือกแล้วว่าวันนี้ถ้าเราจะต้องไปดูบ้านเราจะไปดูโครงการแบบนี้ลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีเลือกเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแบบ
คือ
เลือกแล้วจริงๆอ่ะ
ด้วยความที่คือด้วยความที่ เรา location ถ้าเป็นฝั่ง ฝั่งธนฉะนั้นสำหรับผมก็จะไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วยาเพราะฉะนั้นมันจะก็
เลือก location
location ในฝั่งนี้แน่นอนเป็นหลักทีนี้โจทย์ที่เราต้องการก็คือบ้านเดี่ยวแน่นอนนะฮะบ้านเดี่ยวทีนี้ใน location ที่ไม่ไกลด้วย ก็พยายามคือมันก็น้อยมันก็ ไม่มีไม่ compare ไม่กี่โครงการคือถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ก็คงไม่ได้สนใจก็อยากได้บ้านเดี่ยว
อยากได้บ้านเดี่ยว
ใน location ที่ ก็พยายามให้ใกล้ที่สุดหรือว่าสะดวกที่สุดหรือมีอนาคตที่สุดก็ ทีนี้พอน้องเขาบอกว่าแถวนี้คือเดิมถ้าแถวนี้ผมจะส่วนใหญ่จะเล็งอยู่แค่ตรงเลียบทางด่วนรามอินทรากับโซนนี้ใช่ไหมฮะทีนี้มันก็เหมือนกับมันค่อนข้างแคบ แล้วก็ที่เราไปดูมันก็ในเมืองเลยใช่ไหมกับตรงนี้เลย
ในเมืองพัฒนาการอะไรพวกเนี้ยค่ะ
modern สำหรับผมไม่ได้แปลว่า คือบ้านแบบอะไรอะ แบบมีบัวมีอะไรคงตัดทิ้งไปเลย
บ้านคือเป็นดีไซน์ที่เราพูดอะคือมันจะเหมือนคล้ายๆ
<laughs> ดีไซน์ที่เรา กลางๆพอ
minimalist นิดนึงแต่ว่าก็ใช่เรื่องดีไซน์อ่ะมีส่วนเยอะอย่างที่เนี้ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายใช่ไหมคะอย่าง
เรียบ
modern บางสไตล์ก็จะเป็นในแง่ของพื้นที่มากกว่าเช่น modern แบบ A B C แต่ว่าพอที่การใช้สอยของเขาจะแตกต่างกันไปแต่ของที่เนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างไปเลย ซึ่งฟังก์ชันมันเป็นที่ให้เลือกโดยที่ไม่ใช่ว่าแบบใกล้เคียงแต่ว่าไซส์เท่านั้นที่แตกต่าง จะเป็นความแตกต่างที่น่าเลือกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้า Nirvana พระราม9เนี่ยผมว่า location ก็ค่อนข้างดีคือตัว location ที่ห่างจากตัวสถานีรถไฟฟ้าแค่200 เมตรนะครับ คือเป็นบ้านเดี่ยวด้วย วันนั้นคุณทีเขาก็พูด อันหนึ่งที่ผมก็ รู้สึกว่า buy รู้สึกว่าซื้อเงี้ยก็คือบอกว่าไอ้ตรงที่ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาอยากจะได้กำไรหรือขายง่ายเนี่ยเขาแบ่งซอยมันทำเป็นทาวน์เฮาส์ก็ได้ เขาจะขายง่ายกว่าเพราะราคามันจะลงมาในระดับ3 ล้านอย่างเงี้ยฮะแบบ ก็คู่แข่งก็จะปล่อยก็แถวนี้ก็จะขึ้นกันเยอะแต่เขาก็อยากให้โครงการนี้มันเหมือนกับเป็นตัวที่จะ build image ของเขาอันนั้นคือสิ่งที่ได้คุยกับคุณทีนะครับเขาก็บอกว่าอยากให้โครงการนี้มันเหมือนกับเป็นโครงการที่เป็นหน้าเป็นตาว่าเป็น masterpiece หรือว่าเป็น image ของโครงการของแบรนด์เนอวาน่าด้วยก็เลยแบบอยากให้ที่นี่มันเป็นอย่างที่เขาบอก